สวัสดีค่ะทุกคน พบกับป้าจุ๊บชาแนลยามบ่ายนะคะทุกคนคะ แดดร่มลมตก เช้าเช้าฝนตกค่ะ แต่ช่วงบ่าย ยังไม่ตกค่ะ แต่ว่า ก็ไม่น่าจะรอดค่ะทุกคน น่าจะตกอยู่นะช่วงบ่าย มันมีแดดอ่อนๆ แต่ว่า เป็นหย่อมๆนะทุกคน บางช่วงก็ไม่มืด บางช่วงก็มืดท้องฟ้านะคะทุกคน ก็เลยไม่แน่ใจว่าช่วงบ่ายเนี้ย ไม่น่าจะรอดค่ะทุกคน หมายถึงว่าฝนตกอะเนาะ น่าจะตกอยู่ น่าจะตกให้มาชื่นใจให้คลายร้อนอยู่ค่ะ แต่ว่าช่วงเช้าเขาก็ตกนะทุกคน วันนี้บรรยากาศมันก็เลย บอกไม่ถูก มันมีสองเลเวลอะค่ะ ยามเช้าฝนตก ยามบ่ายแดดร้อน แต่ว่าร้อนไม่มาก ถึงจะไม่ร้อนแบบเหงื่อไหลไคลย้อย แต่ว่ามันก็ร้อนแบบอบอ้าวนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเอา กระถาง สับปะรดสีมาวางเรียงกันนะคะทุกคน นะคะ ก็เป็นสวนหย่อมเล็กๆในบ้านเนาะเป็นที่นั่งพักผ่อน หย่อน ใจผ่อนคลายนะคะทุกคน กระถางตรงนี้ก็จะ คุณหมอท่านก็เอาบอนสีมาลง <laughs> สองสามหัว ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็นี่แหละได้สวนน้อยนี่แหละจ้า ได้สวนน้อยนี่แหละจ้าเป็นที่ นั่งพักผ่อนหย่อนใจผ่อนคลายเวลาเรา คิดอะไรไม่ออก ไม่รู้จะไปไหนก็มานั่งตรงนี้เองค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู ดอกพุทธแคงที่ป้าจุ๊บเอามาชำไว้นะคะ ทุกคนหลายกระถางอยู่นะ นี่ค่ะ พุทธแคงนะคะ ทุกคนพุทธแคงที่ อยู่ริมรั้วนะคะ ที่ป้าจุ๊บเคยถ่ายให้ดูอยู่บ่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ มีอันนี้เอามาเรียงกัน4กระถาง อยู่ข้างในอีกก็มีอยู่ 4-5 กระถาง รวมทั้ง กวักมรกตด้วยนะคะ ทุกคน ยังไม่ได้เอาไป เนี่ยค่ะ อันนี้ก็พุทธแคง ยังไม่ได้เอา ที่ต้นเขาอ่ะมาแยกใส่กระถางไว้อีกค่ะ พามาดูโกศลอีก ดอกโกศลค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่แวะมาส่งกำลังใจกับป้าจุ๊บชาแนลคนกาฬสินธุ์ยาม บ่ายเนาะแวะเข้ามาชมมาให้กำลังใจกัน ขอบคุณทุกน้ำจิตน้ำใจนะคะ ทุกคนมิตรภาพสวยงามที่หยิบยื่นให้กันเนาะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบพระคุณใน น้ำใจไมตรี ที่มีให้กับป้าจุ๊บเนาะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆทำอะไรก็ปังๆอยู่ตลอดนะคะทำคลิปก็ขอให้หลักแสนหลักวิวนะคะ หลักแสนหลักล้าน โอ้ยเบาพิษจักสิฝ่าไว้ใส ขอบคุณค่ะทุกคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ